เดี๋ยวแม่เก็บเห็ดก่อนนะ มาเลยสต็อปลูก ให้เก็บเห็ดก่อนนะ ขอเก็บเห็ดก่อนนะ นะ รอแป๊บนึงนะ เบิ่งเห็ดค่ะพี่น้องค่ะ อู้ อันนี้เป็นเห็ดอันนั้น เห็ดบิววิดนะคะ เห็ดสีม่วงนะ เห็ดบิววิด ว่างหันพ้อเห็ดขอนสนนะคะ ก็เลยสิไปเก็บเห็ดขอนสนนะพี่น้อง ผูกหมาไว้ นี่พาผูกหมาไว้ พาหมามาย่างในป่าเด้อค่ะ เดี๋ยวถามแม่แป๊บนึงเด้อ ได้แม่ไปเก็บเห็ดเด้อ สวัสดีค่ะพี่น้อง ทยาเองเด้อค่ะ มื้อนี้กะเข้าป่าคือเก่าเด้อค่ะ รู้สึกว่าพ้อเห็ดอีหยังสักอย่าง มันอยู่ในอันต้นไม้นะ สิไปเบิ่ง สงสัยสิเป็นเห็ดไก่นะคะ Chicken of the Wood แต่ว่ามันเฒ่าแล้วเด้อค่ะ อู้ เห็ดหยังนี่ ปาด เห็ดหยังบ่ฮู้ค่ะ ฮู้แต่ว่ามันเน่าแล้วก็เหม็นเหม็น นี่พี่น้อง เห็ดน้ำผึ้ง ตัวนี้สิเป็น Armillaria mellea นะคะ มันสิมีกีบนะ มันสิมีอันที่หุ้มก่อน เยื่อหุ้มไว้นี่ค่ะ มันสิมีเยื่อหุ้ม มันเป็นเห็ดที่เกิดเป็นกอๆ เด้อค่ะ ตามจริงนะ ถ้าพ้อกอหนึ่งมันสิพ้ออีกหลายๆ กอ ดีเลยนี่มันบ่ทันบานเด้อค่ะ อุ้ย มีฮอดอันนั้น ที่กระเดือน โอ้โหย ว่างหันพาหมาย่างกะพ้อหลายอยู่เด้อค่ะ แต่ว่ามันอยู่อันหม่องทางคนย่างอะค่ะ ก็เลยบ่ได้เอา ตัวนี้มันบ่ได้อยู่หม่องคนย่าง มันขึ้นมาทางป่า นี่เด้อค่ะ มันสิเป็นเห็ดที่เกิดเป็นกอๆ สิเกิดอยู่หม่องอันตอไม้ผุพังเด้อค่ะ นี่มันจะมีเยื่อหุ้ม แล้วมันเวลาบานมามันก็สิเป็นวงแหวนนะคะ มันกะ ถ้ามันหม่องต้นขามันสิเป็นสีดำ ถ้ามันเฒ่ามันก็สีดำนะคะ มันก็เป็นเห็ดที่ขาแบบว่าสิเป็นเบาๆแบบนี้นะคะ ขาบ่ตันนะคะ คิดว่าพ้ออีกแล้วค่ะ พ้ออีกแล้ว อู้อีหลี ตัวนี้สิเป็นคนละแบบกับหว่างหั้นเด้อค่ะ ตัวนี้สิบ่มีวงแหวนนะคะ นี่ค่ะพี่น้อง นี่ตัวนี้สิบ่มีวงแหวน แล้วก็เป็นสีน้ำตาล ข้างในมันก็สิเป็นวงเวิ้ง คือเป็นเหรียญนะคะ สามเหรียญ อุ้ย กอนี้งามแฮงพี่น้อง โอ้โห กอนี้งามแฮง ขอถ่ายรูปก่อนเด้อค่ะ ขออนุญาตลกมาทางกอเด้อค่ะ นี่พี่น้อง อันดอกอ่อนๆ มันขามันก็สีขาวนะ แต่ว่าจักหน่อยขามันก็สีดำค่ะ เป็นคือกันหมดเลย ในลักษณะของเห็ดน้ำผึ้งนะคะ ตัวนี้บ่มีวงแหวน งามงาม โอ้โห พี่น้องหม่องนี้กำลังเกิด กำลังเกิด ตัวนี้ อุ้ย มีหยังมาเตะมันนี่ อ๋อ กวางมากินค่ะ กวางมากิน เนี่ย เห็ดตัวนี้ถ้าพ้อจุ่มหนึ่งเด้อพี่น้อง มันสิพ้ออีกหลายจุ่มนะ นั่นน่ะ นั่นก็แม่นเด้อค่ะ สิบอกว่าพ้อหลายแฮงค่ะพี่น้อง ทั้งพุ้นนะคะ อยู่ทั้งอัน จุ่มๆ ไหลขึ้นไปทั้งพุ้นนำ อันเว้าผิดเว้าถืกกะอย่าว่ากันเด้อค่ะ <laughs> ตื่นเต้นแฮงพี่น้องคะ ตื่นเต้นแฮง นี่อันจุ่มน้อยมัน นี่ดอกน้อยมันค่ะ นี่กำลังออก อุ้ย พอดีเลย โชคดีแฮงพี่น้องค่ะ นี่นะ สิเก็บไปเลยจ้ะค่ะ เพราะว่ามันเป็นเห็ดที่ใหญ่ไวแฮงนะคะ สิตัดเอาเด้อค่ะ กำลังอ่อนๆ งามๆ โอ้โห พี่น้อง ทางนี้แฮงหลาย ทางนี้แฮงหลาย อันนี้เป็นเห็ดมันปูค่ะ ดอกเดียว บ่เอาดอก <laughs> โอ้ย ดอกใหญ่แฮง โอ้ย งามขนาดเลยพี่น้องค่ะ บ่เคยเก็บเห็ดน้ำผึ้งงามขนาดนี้มาก่อนเลย เพราะว่าปกติสิเก็บอันที่มันบานแล้ว แบบเฒ่าแล้วจั่งซี้ค่ะ ตัวนี้นี่ยังอ่อนๆ กำลังพอดีเลยค่ะ นี่เด้อค่ะ คันดอกมันเฒ่าทางหลังมันสิเป็นซ้ำๆเด้อค่ะ เห็นเพื่อนๆส่งรูปมาให้เบิ่งหลายคนนะคะ นี่เป็นเห็ดขอนสนค่ะ ขาสิเป็นดำๆหม่องเหงาๆมัน แล้วก็เป็นคือไม้ลำปอนะคะ บวมๆนะคะ นี่ แล้วก็คันมันเฒ่าทางหลังมันสิเป็นสีน้ำตาล ทางเทิงก็เป็นสีน้ำตาลเป็นเวิ้งๆแบบนี้นะคะ เกิดเป็นกลุ่มๆเด้อค่ะ เหงื่อแตกเลยพี่น้อง หมาถ่าอยู่พุ้น ถ่าแป๊บนึงเด้อลูกหละ หมาถ่าอยู่พุ้น คือพ้อหลายอยู่บางหันนี่ นี่มันถืกฝนสะขนาดเลย ตัวนี้สิจ่งไว้เด้อค่ะ ปล่อยไว้นี้นะ โอ้โห พี่น้อง ลงมาทางพี้แฮงหลาย โอ้ย ทางพุ้น โอ้โห พี่น้อง ทางพี้ ป๊าด พี่น้องเบิ่ง โอ้ย หมาถ่าแน่ ป๊าด ทางพี้ โอ้ย มีแต่ดอกใหญ่ๆ แต่ว่ามันเฒ่าแล้วเด้อค่ะ โอ้ย ตาย หลายแท้ พุ้นนะ มีแต่ดอกใหญ่ๆ พี่น้อง พุ้นนะ มันฉ่ำน้ำแฮง โอ้ย ทางพี้ นี่ ทางนี้ก็มี นั่นก็แม่น โอ้ย เสียดายเนาะ มาสะ เดี๋ยวปีหน้าสิมาจอบใหม่ นี่ก็แม่นค่ะ แต่ว่ามันเน่าแล้วเด้อค่ะพี่น้อง มันเฒ่าแล้วบ่ได้เอาเด้อค่ะ โอ้ย แต่ดอกใหญ่ๆแหม นี่นะ ดอกใหญ่ๆ เหง้าใหญ่ๆ เสียงหมาข่อย เดี๋ยว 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 เสร็จแล้ว อันนี้บ่แม่นเห็ดนางฟ้าเด้อค่ะ เป็นคู่แฝดเห็ดนางฟ้านะ กินบ่ได้เด้อค่ะ อุ้ย พี่น้องกำลังขึ้น อันนี้ยังงาม นี่ก็แม่น นั่นก็แม่นเด้อค่ะ เอาเฮีย อันนี้ฮอยกวางมากินแล้วค่ะ โอ้โห ลุกครกๆ เดี๋ยวจะไปตัดเล็มเอา เสียงหมา <laughs> เสียงหมามันแอ่ว ฮอยกวางมากินอีหลีพี่น้อง ได้หลายแล้วเด้นี่ ใส่ละวังหัน ก็ยังเห็นอยู่ เขาบอกว่าเห็ดขอนสนหรือว่าเห็ดน้ำผึ้งนี่นะคะ มันสิมีความสัมพันธ์กับเห็ดกุ่งนะคะ เดี๋ยวอีกจักหน่อยสิมาจอบเบิ่งแถวนี้นะคะ ว่ามีเห็ดกุ่งบ่นะคะ เพราะว่าเห็ดกุ่งเป็นปรสิตของเห็ดขอนสนนะคะ เป็นยังไง เป็นยังไง โดนล่ามไว้ เป็นยังไงลูก เป็นโดนล่ามไว้เนาะ โอเค ป่ะ ป่ะ เดี๋ยวพากลับแล้วลูก ป่ะ